วันนี้ที่เรามาเห็นนะครับไม่เหลืออะไรเลยครับผมแค่เหลือแค่เป็นเศษถ่านแค่นั้นครับผมไฟมันแรงมากเลยไหม้แรงมากเลยครับอย่างที่เราเห็นนะ
อืม
คืนหนึ่งไฟแดงลามฟ้า เสียงแตกดังพาใจสลาย บ้านไม้หลังเก่า ที่พึ่งสุดท้าย หมดไหม ต่อหน้าต่อตา ข้าวของเงินทองเก็บมาทั้งชีวิต วอดวาย ไป กับควันดำ
วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากสมาคมอัสดินนะครับแล้วก็สายบุญ SURINTV วันนี้เราเอาของมามอบเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายและก็ครอบครัวนะครับเนื่องจาก ไฟไหม้บ้านเมื่อวานนะครับวันนี้เรามีน้ำดื่มเรามีที่นอนมีหมอนต่างๆเพื่อที่จะเอามามอบให้ยายเป็นกำลังใจได้ข่าวว่าไฟไหม้เมื่อวานคือไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะครับเสื้อผ้าอะไรคือเอาไม่ได้เลยครับเหลือแต่บ้านอย่างที่เราเห็นเลยครับผมวันนี้ก็
อืม อืม
เนาะเอามามอบให้กับครอบครัวนะครับผม
ครับแล้วก็มีเงินสด
ครับ
อีกจำนวน สองพัน เนาะให้ลุงกับ
ใช่
กับป้าอ่ะป้าป้ายายกับป้ายืนตรงนี้
มีเงินสดให้ สองพัน บาทให้คุณลุงกับคุณตานะครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่นัทมอบเลย มอบเลยครับ เงินสดเนาะมอบเลย
ให้ตากับยายนะ
อ่ะมอบเลยครับ
อ่ะ
อืมครับ
มอบเงินสด สองพัน บาทนะครับผม
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณลุงคุณป้านะครับขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็วนะฮะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่สามารถแก้ไขได้เนาะตอนนี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่พวกเราพี่น้องชาวไทยนี่แหละจะมาช่วยกันนะฮะเยียวยาสภาพจิตใจกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับน้ำใจคนละเล็กคนละน้อยนะใครสนใจที่อยากมาบริจาคช่วยก็ติดต่อมาได้ครับอยู่ที่บ้านอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสภาพนะฮะหลังจากที่บ้านคุณลุงกับคุณป้าถูกเพลิงไหม้นะฮะ ก็ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีเพียง เถ้าตะโกนะฮะแล้วก็เป็นเพียงเศษ ที่เหลือจากการถูกไหม้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับผมสอง สองชั้นนะฮะด้านบนจะเป็นบ้านไม้ด้านบนจะเป็นไม้ด้านล่างจะเป็นปูนนะฮะที่สร้างจากไม้ประดู่นะครับเฉพาะตัวบ้านนะฮะคุณลุงบอกว่าหมดไปล้านล้านหกฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของคุณลุงคุณคุณป้านะครับในการ รับนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ